เขาเรียกแฟนหนูไปคุยอะค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขารับไม่ได้ที่หนูเป็นที่ครอบครัวหนูเป็นอิสลามหนูอะค่ะถึงหนูจะออกมาแล้วก็ตาม
Club Friday.
108คำถามหัวใจ
ก็คบมา6 ปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่งไปเจอครอบครัวเขาเป็นครั้งแรกในเดือน ในกลางเดือนพฤษภานี้ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ไปเจอที่ร้านอาหารนะคะก็แฟนก็เลยบอกแม่ว่า มีแฟนจะมาสวัสดีอะค่ะ
ค่ะ
อืม
แม่ก็เลยถามคำถามแรกเลยว่าอิสลามว่าพุทธ หนูก็เลยบอกแม่ว่าหนูเคยนับถืออิสลามค่ะ แต่ตอนนี้หนู ออกจากอิสลามแล้วซึ่งการที่หนูออกจากอิสลามหนูไม่ได้ออกเพื่อแฟน
อืมหนูออกมาก่อนหน้านั้นแล้ว
หนูออกด้วยตน ใช่หนูออกด้วยตนเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาว่าไง
พอเขาได้ฟัง เขาเงียบค่ะแต่หนูมองหน้าแม่แล้วหนูรู้สึกว่าเขากังวลเขาคิดมาก
ค่ะ
แต่พอเราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแม่ก็เลยถามหนูว่า เป็นไงบ้างเจอพ่อกับแม่วันนี้เป็นยังไงบ้างหนูน้ำตาจะไหลเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเขาถามด้วยความเอ็นดูหนูอะค่ะ
อืม อา
อืม
แล้วก็ เขาบอกว่า เนี่ยแฟนไม่เคยพาใครมาที่บ้านนะไม่เคยพาใครมารู้จักที่บ้าน
ค่ะ อืม
หนูเป็นคนแรกพ่อแม่ก็บอกว่าแม่คิดว่าถ้าวันไหนที่แฟนหนูอะ ย้ายมาอยู่ใกล้บ้านอะต้องพาใครสักคนหนึ่งแหละต้องมา
ค่ะ
หาแม่ก็เป็นหนูเขาบอกไงก็ให้หนูดูแลกันต่อไป
อืม
ค่ะก็ดีนะคะหนูรู้สึกว่า
ก็ดูเหมือนทุกอย่างเป็นไปด้วยดี
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่พอมาพรุ่งนี้เช้า กลับกลายเป็นเขาเรียกแฟนหนูไปคุยอะค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขารับไม่ได้ที่หนูเป็น ที่ครอบครัวหนูเป็นอิสลามหนูอะค่ะถึงหนูจะออกมาแล้วก็ตามหนูก็ถามเขาว่า ทำไมถึงรับไม่ได้ก็บอกว่าถ้าแต่งงานกันไปอะค่ะบริบทมันไม่เหมือนกัน ถ้าวันไหนบ้านเขามีงานบ้านหนูก็ไปไม่ได้
ก็หนูไปได้แล้วไง
ถ้าวันไหน
ก็หนูไปได้
หมายถึงครอบครัวหนูครอบครัวหนูไปไม่ได้
ก็ต้องให้ครอบครัวหนูไปร่วมงานด้วย สมมุติ อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าบ้านเขามีงาน
ค่ะ
ขอโทษนะคะ
ได้ค่ะ ๆ
ถ้าบ้านเขามีงาน บ้านเขามีงานครอบครัวหนูไปไม่ได้ถ้าบ้านหนูมีงานครอบครัวหนูไปไม่ได้
ก็ไม่ต้องไป
อืม
ตรงนี้
<chuckles> ไม่รู้พี่นะแบบพี่ก็บอกก็ไม่ต้องไป
<chuckles> ใช่ๆ
อืม
ซึ่งแฟนหนูเขาเห็นด้วยนะคะกับเรื่องที่แม่บอกว่าถ้าบ้านเขามีงานบ้านหนูก็มาไม่ได้เขาไม่อยากเกี่ยวข้องนะคะซึ่งเขาก็เห็นด้วยในเรื่องนี้
เห็นด้วยหมายความว่าเขาไม่ <coughs> เขาไม่ได้คิดว่า
เขา
จะสู้เพื่อ ที่เราจะมีกันต่อไปเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ศาสนา คือสิ่งที่สอนให้เราเป็นคนดีและให้เราได้มีอะไรที่ยึดเหนี่ยว บางทีมันคือแค่นั้นนะคะ
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาการันตีแล้วด้อยค่ากันไปด้อยค่ากันมาว่าฉันรับเธอไม่ได้ฉันรับอันนี้ไม่ได้ฉันรับอันนั้นไม่ได้และเรากำลังคิดไกลไปหรือเปล่าอีกหน่อยเธอบ้านเธอมีงานฉันก็คงไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไง ก็เข้าใจในความเชื่อที่ต่างกัน
แต่ตอนเนี้ยพี่ถึงได้ถามว่าแล้วแฟนหนูว่ายังไงพอเมย์บอกว่าอ๋อแฟนเขาเห็นด้วยกับแม่ค่ะพี่ก็แป๋วจบ
ใช่
อืม
เพราะพอแฟนเขาไปเห็นด้วยตรงนั้นแล้วแปลว่าอะไรคะแปลว่าแฟนเขาก็คงจะไม่สามารถไปต่อกับหนูได้อย่างนั้นเหรอเขาบอกอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็หลังจากที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อันนี้เหตุผลหนึ่งแล้วก็เหตุผลที่สองก็
ค่ะ
กลัวว่าถ้าแต่งงานกันไปกลัวว่าแม่หนูอะมาวุ่นวายกับชีวิตหนู
เนี่ย อ้าว
เอาก็เป็นแม่หนูไง
กลัวว่า ใช่มาวุ่นวายเหมือนมาอยู่บ้านมาขอตังค์ เหมือนผู้ใหญ่เขาคิดไกลมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็หนูมีน้องชายก็กลัวว่าน้องชายจะมาอยู่ด้วยกับหนู
ไม่ ค่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 
ซึ่ง
อันนี้แฟนหนูก็เห็นด้วยตามนั้นเหรอคะ
เดี๋ยว
อันนี้แฟนหนูไม่เห็นด้วยแต่แม่เขาคิดแบบนี้อะค่ะ
อ๋อแต่แฟนหนูก็คัดค้านอะไรไม่ได้
พี่ว่าเขาแปลกจริงๆนะพี่เลยไม่มั่นใจจริงๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ แม่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องศาสนาหรอกแต่พยายามจะหาอะไรสักอย่าง
อืม
เพื่อที่จะบอกกับลูกชายเขาว่า ไม่อะแม่ไม่อยากได้สะใภ้แบบนี้
ใช่ค่ะ
เขาเลยพยายามหาเหตุผลอะไรก็ตามที่พี่พูดตรงๆนะบางเรื่องฟังดูไม่ make sense เลยค่ะลูก เนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวเกิดน้องเขาอยากแม่รู้ได้ไงว่าน้องอนาคตเขาจะมาอยู่น้องเขาก็อาจจะไปมีแฟนไปอะไรของเขา นี่เนี่ยเดี๋ยวแม่เขาอีกแม่เขาจะต้องมาวุ่นวายอีก
เออ
คือแล้วจริงๆนะด้วยความเป็นคนกลาง คนกลางต่อให้ไม่สามารถคัดง้างอะไรได้แต่คนกลางก็ต้องมีเหตุผลมากพอว่าแม่ เขาก็มีพ่อมีแม่ของเขา
อืม
และแม่ไม่ต้องห่วงเขาเองก็จะเป็นความเป็นคนกตัญญูผมภูมิใจด้วยซ้ำถ้าแฟนผมจะเป็นคนที่กตัญญูต่อครอบครัว และแม่ไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดบังเอิญว่าครอบครัวของแฟนผมจะต้องมาพึ่งพิงเราผมก็จะต้องมีวิธีการในการที่จะปกปักรักษาปกป้องพื้นที่ของครอบครัวเราอยู่แล้วแต่บังเอิญวันนี้ แม่เขาปิดประตูใส่หน้าเราเท่านั้นไม่พอลูกชายแม่ปิดประตูรั้วล็อกไม่ให้เราเข้าด้วย มันเลยไม่สามารถทำอะไรได้อีก มีบางคนค่ะแม่เขาปิดประตูใส่หน้าเราแต่ลูกชายแอบเปิดประตูบ้านข้างหน้าเอาไว้เข้ามาก่อนเธอเข้ามาก่อนเดี๋ยวเราจะจับมือกันเพื่อจะทำให้แม่รู้ว่าทำไมฉันถึงเลือกเธอ ก็มี แต่วันนี้คนกลางคือแฟนหนู เลือกปิดประตูชั้นที่2ใส่เราด้วยอะค่ะ
ตอนที่เขาคุยกับแม่เสร็จใช่ไหมคะเขาก็ มาถามหนูว่า เนี่ย แม่ไม่ชอบนะ
อืม
แม่รับไม่ได้
อืม
ถ้าอยู่กับเขาต่อไม่มีอนาคตให้นะไม่มีการแต่งงานถ้าจะไปตอนนี้คือก็ หาคนอื่นได้เลยตอนนั้นหนูเลือกที่จะอยู่กับเขาเพราะว่ามันบรรเทาเยียวยาความเจ็บถ้าหนูเลิกกับเขาอะความเจ็บหนูจะ 100% แต่ถ้าหนูอยู่เลือกที่อยู่กับเขาอะความเจ็บหนู
จะ 1,000% ค่ะหนูพี่ขอเติ
มัน
<chuckles>
มคำในช่องว่าง
แต่แปลว่าหนูพร้อมที่จะใช้ชีวิตแบบไม่มีอนาคตไปกับเขาไม่มีอนาคตหมายถึงว่าเราไม่มีอนาคตนะเมย์แต่ว่าเขาอาจจะไปมีอนาคตกับคนอื่นก็ได้ถูกไหมคะ
<chuckles>
ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเดินไปแล้วเขาไปเจอคนที่แม่เขาโอเค แปลว่าคนไม่มีอนาคตคือหนูคนเดียวนะ หนู เมื่อกี้พี่อ้อยถึงได้บอกไงว่าถ้าหนูไม่มีเขาหนูจะแบบว่าเจ็บ 100% แล้วพี่หนูบอกว่าถ้าหนูมีเขาต่อไปแล้วพี่อ้อยบอกเจ็บ 1000% น่ะ
<chuckles> จะ 1,000% น่ะ
เพราะมันเหมือนยื้อเวลาไปเจ็บข้างหน้าน่ะเมย์
อืม ค่ะ
แล้วเพราะงั้นมันจะเจ็บหนักมากเลยเพราะว่าไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยตอนนี้หนูเจ็บคนเดียวละ
ลองทบทวนดูนะ
ลองทบทวนดูไม่เป็นไรถ้าวันนี้หนูยังเลือกแบบนี้
ค่ะ
ก็พี่อ้อยพี่ฉอดก็คงต้องบอกว่าก็ต้องแล้วแต่หนูเนาะเพราะว่าชีวิตหนูหนูตัดสินใจเลือกเองเพียงแต่ว่าหนูโทรมาพี่อ้อยพี่ฉอดก็ พยายามให้หนูมองเห็น
ในอีกมุมหนึ่งแล้วกัน
ในอีกมุมหนึ่งค่ะแล้วหนูต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกเองอยู่แล้วแหละ
นะคะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
108คำถามหัวใจ